วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะกทมได้ต้อนรับ แล้วก็แสดงความยินดีกับผู้ประกวด Miss Universe นะครับ โดยนำโดยคุณปุ้ยนะครับ แล้วก็ที่น่าตื่นเต้นก็คือว่าจริงแล้วคุณแอนนาก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของกทมนะ เพราะคุณพ่อก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเราเองนะฮะท่านก็เป็นพนักงาน รักษาความสะอาดอยู่ที่เขตตลิ่งชันนะแล้วก็คือพนักงานเก็บ ที่อยู่ท้ายรถ แล้วก็ทำมาตั้งกี่ปีแล้วครับพี่สมชาย สามสิบสองปีนะครับ ก็อาชีพเป็นอาชีพที่หนักนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่มีพี่สมชาย เมืองก็คงเต็มไปด้วยขยะแหละ มันก็เป็นอาชีพสำคัญที่ที่ช่วยให้บ้านเมืองสะอาดรวมทั้งคุณแม่ก็เป็น พนักงานกวาดขยะ ซึ่งเขตตลิ่งชันเหมือนกัน ครับพนักงานกวาดก็สำคัญนะ ลองไม่มีคนกวาดแค่วันเดียวอ่ะ ผมว่าขยะก็เต็มเมืองละ งั้นทั้งสองท่านก็เป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยให้บ้านเมืองเราสะอาด ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณ ครอบครัวเลยฮะที่ที่ทำให้เรามีความภาคภูมิใจนะ แล้วก็ทุกคนที่มาก็เก่งทุกคนนะครับ น้องๆที่ที่ลองทุกคนนะครับ แล้วก็ผมคิดว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีกทมเองก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกันนะครับ กับทางกองของ Miss Universe Thailand เพราะว่าผมคิดว่าความร่วมมือกันระหว่างกทมกับภาคเอกชนเป็นเรื่องสำคัญนะแล้วมันจะช่วยพัฒนาในหลายๆด้านได้นะครับ ก็เชิญพี่ปุ้ยพูดหน่อยครับ เอาไหม
ค่ะ ก็อยากจะกราบเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะคะว่า กองประกวด Miss Universe Thailand ก็ตั้งใจมากค่ะ ที่จะทำให้เห็นแล้วก็เชิญชวนประชาชนทุกคนนะคะว่าวันนี้มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะต้องมาร่วมมือกันกับภาครัฐในการทำอะไรต่อมีอะไรหลายอย่าง อย่างเช่น เริ่มต้นที่ตัวเรา แอนนาเสืองามเอี่ยมอยากจะเริ่มด้วยการ เรื่องของการศึกษาและเรื่องของการจัดการขยะเพราะฉะนั้นวิธีการจัดการขยะที่ง่ายที่สุดสำหรับเราที่จะช่วยได้และเป็นการช่วยที่ถ้ามารวมตัวกันมันจะเป็นการแก้ปัญหาแบบระดับมหภาคเลย นั่นก็คือเราต้องเริ่มแยกขยะในครัวเรือนของเราตั้งแต่วันนี้ค่ะ แล้วก็ทางกทมตอนนี้ก็ไม่ได้เอามารวมกันแล้วใช่ไหมคะขยะ
ต้องเริ่มเราจะเริ่มเป็นเขตนำร่องสามเขตก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้น
มีมีเขต
ก็จะมีสาทรกับเมืองในปทุมวันเนี่ยแล้วก็มีเขตข้างนอกอันหนึ่งครับ
ช่วยกันก่อน
ครับ
คิดว่าถ้าพวกเราช่วยกันนะคะ แค่ คนละนิดเดียวเท่านั้นค่ะ พอมันรวมพลังกันแล้ว มันจะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่แล้วมันจะทำให้กรุงเทพของเราประเทศไทยของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่และดีที่สุดในโลกอย่างที่เคยเป็นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวน้องแอนนา
ค่ะก็ ขอบคุณ ทุกๆอย่างค่ะที่หล่อหลอมให้เรามาเป็นวันนี้เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตแอนนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาหรือว่าเรื่องของขยะมันสามารถนำมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้แอนนาก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะพยายามนำเรื่องราวของแอนนาแล้วก็ร่วมมือกับหน่วยงานทั้งเอกชนแล้วก็รัฐบาลนะคะเพื่อจัดการในเรื่องของระบบการศึกษาและระบบเรื่องขยะเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ กลายเป็นเมืองที่น่าอยู่มากขึ้นให้ประเทศของเราพัฒนามากขึ้นจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ก็พูดแบบ
<laughs> คุณพ่อหนูเขินค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่สมชายด้วยนะ ขอบคุณทั้งที่เสียสละทำงานหนักมาตลอดชีวิตแล้วก็ขอบคุณที่ดูแลลูก ได้เป็นอย่างดีทำให้เรามีความภาคภูมิใจในครอบครัวของ คนกทมนะครับครับขอบคุณนะครับครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณ เนี่ย แปดปีเหรอโอ้ยหนุ่มเนี่ย ภารกิจทั้งวันเลยเนี่ยไหนก่อนเนี่ย
ภารกิจทั้งวันค่ะเดี๋ยวก็มี
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่านะคะ
นะ ใจทุกคนนะไปร่วมงานกันนะพี่ปุ้ย
เดี๋ยวทุกคน ทุกคนจะมาช่วยงานกทม
โอเคครับช่วยกันครับ โอ้ยินดีเลยครับยินดี
เราต้องทำให้ทุกคนเห็นว่า เป็นตัวอย่างของการร่วมมือกันระหว่างภาคกทมและรัฐกับเอกชนต้องร่วมกันเพราะว่ารัฐ
นะครับ เอกชนภาครัฐ ครับ ที่ได้จาก ขอบคุณนะครับไปเลยครับ อย่าเหนื่อยมากนะพักผ่อนได้แล้ว หลังไปวิ่งกันใครเป็นนักวิ่งไหมเนี่ย อ้าวชอบวิ่ง จักรยาน
ปั่นจักรยานก็ได้ครับท่าน ปั่นจักรยานก็ได้
ครับปั่นจักรยาน
ปั่น
ไอ้ข้อที่เชื่อมเราแบบ เขาเป็นคนที่สำคัญของเรา แต่ว่า เข้าใจชีวิตเขาแบบเหนื่อยนะครับ
ใช่นี่ก็ให้กำลังใจนะแอนนาพูดตลอดว่าถ้าไม่มี อาชีพพนักงานรักษาความสะอาดคิดดูแล้วกันว่ากทม บ้านเราประเทศเราจะเป็นยังไง ยุบเมืองจะต้องเละแน่ๆเพราะฉะนั้น